จากหน้าที่พักของเราอีกแล้ว ตอนนี้
ตอนนี้
เรากำลังจะไปเอา ยังไม่ได้เสียบไมค์เลยเอาใหม่
อ่า อ้าวเวนบันบันไล
เสียบแล้วแต่ยังไม่ได้เปิด เสียบไมค์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้
ตอนนี้
เรากำลังจะไปเดินท่องราตรีกันที่หัวหิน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 
เฮ้ย
อะไรเอ่ยวิมา <laughs> เดี๋ยวไปดูหัวหินยามราตรีกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะ ไปค่ะ นี่ทางนี้ เดินไปทางเดิมที่เราเดินลงหาด อร่อยนะรสเนี้ย รสส้ม <laughs> บ้าบอ ก็จะมีพวกเป็นซอยที่เหมือนจะเป็น เอ่ออะไรอะสถานบันเทิงอะเยอะอยู่พาไปดู ไม่ใช่เป็นซอยหรอกเป็นโซนเลยแหละ เนอะ เลี้ยวขวาเขาตะเกียบข้างหน้าเป็นตำรวจท่องเที่ยวกับชายหาดหัวหิน อ่าฮะ
อ่า อ๋อฮะ
สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่ากลางคืนหัวหินมีอะไรให้เที่ยวบ้างก็ดูคลิปนี้ได้เลย <laughs> น้องเขาชี้
อะไร
เขาชี้ขึ้นโลโก้ เอ๊ะมีของขายด้วย ลูกชิ้นส้มตำ นี่ไงตำ นี่ซอยนี้ถนนดำเนินเกษตร นี่ โอ้ยมีรถวิ่งด้วยอ่ะต้องระวัง ตรงนี้เป็นร้านอาหาร
ต้องระวังรถให้ดี
ใช่ โซนนี้ยังเป็นร้านอาหารอยู่นะ อะไรอ่ะ พวกโปสการ์ดเหรอ
อืม
อ๋อไม่ใช่นี่อะไรนะ การ์ดอ่ะการ์ดอวยพรใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ ร้านเสื้อผ้า เอาไม่ลง
เดินคู่ไม่ได้
เออรถเยอะ อ่ะเริ่มมีแสงสีแล้วดังนั้น ตามซอยก็มีนะเนี่ยจะมีร้านมีอะไรอยู่
เว้ย เอออันนี้ก็น่า
เนาะ เขาจะเพลงเขาจะไม่ค่อยดังนะ สบายหูดี ร้านแลกเงิน ร้านอาหาร ร้านอาหารเยอะนะ อืมเลิศ สวัสดี เออ
เพราะว่ามันสวัสดี
<laughs> มีร้านนวดมัสซาจมัสซาจ ในซอยมี
ตอนนี้ก็มี
เออ โซนในในในซอยก็จะเป็นร้านสถานบันเทิงเยอะอยู่
เออ ร้อย
อันนี้คือโรงแรมฮิลตันใช่ไหม อลังการมาก
Thai massage for full body too. Oil massage full body. Would Would you like? Uh, uh, we have
นวดน้ำมันด้วย oil massage
อืม
อาหารอินเดีย สงสัยเราต้องเข้าไปตามซอยแล้วล่ะ
ต้องเดินไปตามซอย
ใช่ แล้วก็ไปทะลุออกบ้านเรา ไม่ใช่บ้านเรา โรงแรมเรา
เออ
ข้าวโพด
อืม
เฮ้ย เรามาถึงนี่แล้วข้างหน้า ที่เรามากินข้าวตอนเย็น เบิร์นเนี่ย
เบิร์นเกิน
<laughs> เสื้อผ้าชุดว่ายน้ำ เดินวนหนึ่งรอบ รอบนอก
สนุกไหมล่ะ
หนุกสิ The Tuxedo
อ๋อ
เลอที่เฉินหลงเล่นไง Tuxedo ไอ้โกตา นี่ก็มีที่พักเยอะนะนี่ไงที่เราเข้าไปกินข้าวตอนเย็น
อ๋อ
ตรงเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมอ่ะ
เสียงอะไร
เสียงงูเห่าที่ไหนมาเห่าเนี่ย <laughs> เนี่ยตามจอยทะลุหากันหมดนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินวนไปจนถึงที่พักเราเหมือนเดิม โอ้ยใครชอบงานศิลป์มาร้านนี้เลยนะ ภาพวาด เลิศ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเก่าๆบ้านไม้เนาะเขาก็ทำเป็นร้านสวยๆไง สวยมาก น่ากิน น่ากินเนาะ
ใช่
<laughs>
ผมไม่เล่นนะ
ไอ้ดีอย่าไปเล่น <laughs> มันต่างจากที่อื่นเนาะ มันเงียบ เงียบกว่าเยอะ
ใช่
ไม่ได้อึกทึกครึกโครม
ที่อื่นป่านนี้นี่ฮึมฮึมแล้วนะ
แต่ เออ อันนี้คือแบบชิล
นี่ที่นี่ดึกๆก็ยังชิวๆอยู่นะคือแบบมันเขาไม่ได้ดังอะไรมาก
ๆเออ ใช่ เมื่อคืนสองทุ่มเราง่วงแล้วอะเรานอนแล้วอะ มัน <laughs> เงียบจัด
เออ เงียบจัด
<laughs> เขาน่าจะขับเข้าที่พักเขานั่นน่ะเห็นไหม เห็นอย่างนี้แต่เป็นโรงแรมเป็นอะไรเป็นร้านอาหาร
ดาว
เนี่ย
สามร้อยสามร้อยสี่สิบแล้วนะ
ตรงเนี้ย ใครๆก็มาเช็คอินนะร้านเนี้ย อ่า ร้านชาวเลน เนี่ย มุมเนี้ย มุมถ่ายรูปสุดฮิต สวยปะล่ะ เนี่ยป้ายร้านเขาเนี่ยสุดฮิตเลย
ทำร้านสวย
ใช่
แล้วก็จะยื่นออกไปนะที่นั่งกินอ่ะ
เออ
ยื่นออกไปคือโอ้ย
เราจะเดินต่อไปก็ได้นะแต่เราครั้งนี้กลับห้องที่พักเราดีกว่า
ยื่นออกไปตรงทะเลเลย
ตาม
ตาม
ราคาที่เนี่ยจะไม่ได้แรงเหมือนที่เที่ยวอื่นๆหรือว่าห้าสิบแปดสิบ ยังเห็นห้าสิบอยู่
อืม ที่อื่นหาห้าสิบไม่เจอนะ
ใช่ถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนอะแปดสิบร้อยหนึ่งขึ้นไป ดีอยู่ งานไม้เหรอ สวยนะ
งานมา แฮนแฮนด์เมด พูดถูกหรือเปล่า
เจออีกแล้ว อันนั้นงานไม้นี่งานดี
เออ
เฮ้ยมาดูนี่ แหวนเพชรเครื่องเพชร สตาร์เจม ทุบกระจกเลย <laughs> บ้าบอตำรวจจับ
ใช้คำพูดเป็นหลักฐานนะมึงนะ
ไอ้
อย่านะ
พูดเล่นไม่ได้ทำจริง
ถ้าเกิดมีการทุบขึ้นมาอีกทีมึงนะมึงโดนเลยนะ
<laughs> เออซวยเลยเนอะ เฮ้ยเดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์ ไปทางนู้นดีกว่า ไหน
นี่
ไหนวะ
นิ่งนี่
ไหนนี่ไงนี่เหมือนแมวลิงบ้านมึงสิ
อ๋อ นี่แลบลิ้นแผลบๆกู
เดี๋ยว ก็โดนเดี๋ยวก็โดน
กูร้อนไปหมดแล้วกะลิง
เข้าไปดูไหมซอยเล็กซอยน้อย
ไปดิ
เออมีอะไรซ่อนอยู่ในนี้แน่นอน
แป๊บนึง
ข้างนอกไม่ค่อยมีข้างในไม่เยอะ ก็ทะลุกลับไปซอยเดิมมาดิ
เจออะไรซ่อนอยู่มึงรีบตะครุบเลยอ่ะ
นี่ไง ถ้าเดินทะลุไปมันก็แบบซอยเดิมมาเลย ที่เราเดินเมื่อกี้
อะไรหน่อยไปนวดกัน
อ่ะ ใช่แน่เลย
เออห้ามผ่าน ติ๊ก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 
เดินมาข้างนอกเหมือนเดิม
ฟ้องเลยฟ้องเลย
เข้าไปก็ไม่มีอะไรมากมายสถานบันเทิงเยอะแยะในซอย ข้างนอกก็จะเป็นร้านนวดร้านอะไรชิลๆแต่ข้างในก็จะเป็นสถานบันเทิงส่วนใหญ่
ใช่
เนาะ
นี่นี่
อุ้ยบ้านไม้เก่า ชอบมากเลยอ่ะ มันก็ขายตะโก้ เบญจพงศ์ อ้าว ตรงนู้นมันไอ้นี่นี่ตลาดโต้รุ่ง
อ้าว
ที่พักเราเราต้องกลับไปทางนี้
แล้วเราเดินมาที่นี่
เออทำไมโผล่ตรงนี้ได้วะแปลกแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันเป็นแบบโค้ง โอ้ยร้านนี้คนเยอะมากเลยอ่ะอ๋อร้านเดิมแต่เป็นตอนกลางคืนรอบดึก
ร้านเดิมไง
คนเยอะทั้งกลางวันกลางคืน เราจะหลงไหมเนี่ย หมูสะเต๊ะ
กลางวันกลางคืนก็ขายไม่เหมือนกัน
ใช่คนละรอบรอบดึกก็เป็นหมูสะเต๊ะอันนี้ข้าวต้มเหมือนเดิมอยู่
อืม
มีตามสั่งด้วยมีพวก เยอะ เออ วัดหัวหิน
วัดมีนะ
เขามาจอดแล้วก็ไปเดินตลาดโต้รุ่งกันเนี่ย นี่ค่าจอดยี่สิบ เห็นปะ จอดลงหาดก็ได้คนที่เอารถมาไม่มีที่จอดก็มาจอดในวัดนี่
เออ
ใกล้ถึงที่พักเราแล้วนิดหนึ่ง เดินไปอีกนิดหนึ่ง
อ๋อนั่นไง ใช่ป่าวะ
ใช่
เราต้องข้ามไปฝั่ง
บ้าบอนี่เราก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้า มืดมาก หัวหินห้าสิบเก้าเราอยู่ห้าหกสิบเอ็ด เข้าทางนี้ก็ได้ ร้านอาหารเต็มเลยนะ เห็นไหม ไทยฟู้ด ตรงนู้นเซเว่น สูตรแดง ขายสูตร เดินซะเมื่อยเลย ได้เหงื่อแล้วยังได้นี่ด้วยนะกล้ามเนื้อขา ตรงนี้เป็นที่พักเหรอ เนี่ยที่พักเรา ไปเซเว่นก่อนแป๊บหนึ่งประมาณนี้เนาะคลิป ท่องราตรี หัวหินรอบๆที่พักเราก็จะประมาณนี้ ไปดีกว่า บ๊ายบายค่ะ